อ่ะ
เดี๋ยวเราจะพามาดูห้องนะครับ ห้องเราได้ห้องที่2ครับ เข้ามา คือประตู อันนี้ก็จะมี เตียง บน เตียงล่าง
อืม
ตอนกลางวันก็จะเอาเตียงบนพับลงมาอย่างนี้ ก็จะมีหน้าต่างสองด้าน มี ฟูกเอาไว้นอนตอนกลางคืนสองอัน มีไฟส่องสว่าง ไฟหรี่ไฟออกแดงๆอันนี้ไฟ อ่านหนังสือไฟใหญ่ อันนี้เครื่องดูดอากาศ แล้วมีที่แขวนผ้า มีก๊อกน้ำ แก้ว มีน้ำ สบู่ มีปลั๊กไฟให้ด้วยนู่น ใครอยากชาร์จก็ เอาสายพ่วงมาด้วยนะ ใช่ไหมแม่
ใช่เอาสายพ่วงมาด้วย อะไรอีกมีหมอนสองใบ
มีหมอนสองใบเพราะผมไม่รู้อยู่ไหนยังไม่ได้เลย
ผ้าห่มยังไม่มีเลย
วิวสวยใช้ได้นะตอนนี้ถึง
ถึง เพชรบุรี
เกือบราชบุรีแล้ว เพิ่งผ่านนครปฐมมา น่าจะแถวนั้นน่ะแถวราชบุรีเพชรบุรี
อืม เพชรบุรีสิเมื่อกี้เขามาขายขนมเพชรบุรีอยู่
ไอ้ขนมหม้อแกงไม่มีหรอกขนมเพชรบุรี นี่ก็เล่นสามารถเล่นของได้นะใครมา
นั่นแหละ
ลงรูป ยงวิดีโอกันไป
อืม
ครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
จบหนึ่งเทค